สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้อ่ามาฟังแนวทางความฝันของน้องแนนครับด้วยกันครับงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก ครับอ่าน้องแนนว่าน้องแนนฝันแล้วเนาะครับแล้วก็ฝัน
ใช่ค่ะฝันแล้ว
ฝันนี้ก็คือได้ตัวเลขเลยใช่ไหมหรือว่าต้องตีเอาอีก
ใช่ค่ะ ได้ตัวเลข
อ๋อได้ตัวเลขเลขเลยเนาะครับเดี๋ยวอ่าน้องแนนช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าฝันว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ คือฝันว่าได้ไปทำบุญ
ครับ
ไปทำบุญแล้วก็ตักบาตรทำอะไรแบบทุกอย่างแหละ ตักบาตรฟังพระสวดแบบแบบธรรมดาเคยทำกันทั่วไปอะเนาะ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ก็เลยว่า เอ้า มาแล้วอะไรยังไม่ทันได้จุดธูป
ครับ
ยังไม่ทันได้จุดธูปไหว้พระเลย
ครับ
ก็เลยหยิบหยิบธูปขึ้นมาสามดอก
ครับ
หยิบธูปขึ้นมาสามดอก ก็จุด
ครับ
พออันนี้ก็ยกขึ้นหัวอธิษฐาน
ครับ
คราวนี้ ยังไงธูปมันหาย เหลือธูปแค่ดอกเดียว
ครับ อืมอืม
เหลือธูปแค่ดอกเดียว
ครับ
แล้วคราวนี้ พอมาแบดูมือตัวเองน่ะ เลขน่ะ มันขึ้น มันขึ้นทั้งสองมือสองข้างเลย
ครับ
เลขขึ้นสองข้างเลย สีแดงมาก
อืม
อืม
ครับครับ
เลขขึ้นมือแล้วคราวนี้ ก็ก็ว่าจะเอาธูปตัวนั้นน่ะ ปักกระถางให้พระก็ว่ามันมันมีแค่ดอกเดียวนะเนาะ
ครับ ครับครับ
พอกราบลงเงยหน้าขึ้นมาอย่างนี้หันไปอีกทีรถตัวเอง มันมีโลงเย็นตั้งอยู่ท้ายรถ
ครับครับ
นี่แหละค่ะฝันแค่เท่านี้เลย
อ๋อก็คือฝันว่าตัวเองเนี่ยไปทำบุญ
ใช่ค่ะ
ไปทำบุญที่วัด
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็กำลังจะไปไหว้พระ
ใช
กำลังจะไปไห่ว้พระใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับพอไปไหว้พระปุ๊บก็คือได้เอาธูปมาสามดอก
ใช่ตอนแรกจะจุดธูปสามดอกเพื่อจะไหว้พระว่ายังไม่ทันได้ไหว้พระเลย
เพื่อที่จะไหว้ ครับ ครับ ครับแล้วก็จุดจุดไฟแล้วก็ไหว้
ใช่ ใช่
ครับพอพอกำลังจะ
ก้มลงไปแล้วเงยหน้าขึ้นมาอีกทีธูปมันเหลือดอกเดียว
ก้มลงธูป ธูปหาย ธูปหายไปสองดอก
ใช่
เหลือแค่ดอกเดียว
ใช่
ครับเหลือแค่ดอกเดียวปุ๊บก็คือคราวนี้ก็เลยมาดูที่มือตัวเอง
ใช่
เห็นตัวเลขสีแดง
ก็หงายอย่างนี้ ใช่ สองมือสองข้าง
สองมือก็เห็นอยู่สองข้างเลยตัวเลข
ใช่ค่ะ
ครับ
ทั้งซ้ายและขวา
สีแดงตัวตัวเลขอะไรน้องแนน
ใช่ ถ้าทางข้างซ้ายอะค่ะ เลขแปดสี่
แปดสี่
ทางข้างขวาเลขเจ็ดแปดแปด
แปดสี่กับเจ็ดแปดแปด
ใช่ค่ะ
แปดสี่เจ็ดแปดแปดครับท่านผู้ชมครับข้างซ้ายแปดสี่ข้างขวาเจ็ดแปดแปด
ใช่ค่ะ
ครับก็คือตัวเลขที่เราเห็นในมือเราเนาะเห็นชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เห็นแดงขึ้นเลย
ครับอืมก็เลย ก็เลยก้มลงกราบอีกทีนึง
ใช่ค่ะก้มลงกราบอีกทีนึงแล้วก็จะกะว่าจะเอาธูปปักแต่เงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึงเห็นแต่รถตัวเอง
แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาอีก ครับ เห็นรถของตัวเอง ขน
ทุก โรงเย็น
ก็คือเป็นโลงศพ
โรงเย็นอยู่ข้างหลังกระบะรถใช่เป็นโรงเย็นเลย
เป็นโลงศพ ครับ
ยังสวยเลยแหละ
อืมครับครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็คือที่น้องแนนเห็นนี่มองลงไปข้างล่าง
ใช่
ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอไอน้องแนนไหว้พระนี่คือไหว้อยู่บนศาลา
ใช่ค่ะใช่บนศาลาแล้วก็ คือมองคือมองลงไปข้างล่าง
ครับ
เห็นเป็นรถตัวเองแล้วก็โลงศพ โรงเย็นอะข้างหลังรถอย่างสวยเลย
ครับ อืมเอ๊ะน้องแนนแล้วถ้าเราฝันอย่างนี้เนาะ มันก็น่าแต่ตัวเลขน่ะมันได้เลยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเห็นที่มือของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าเป็นพี่ฝันพี่ก็ต้องยึดเอาตัวเลขที่ขึ้นที่มือตัวเองอยู่แล้วคือแปดสี่แล้วก็
ใช่
อ่า เลขอะไรนะ
เลขแปดสี่กับเจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปดเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแปดสี่กับเจ็ดแปดแปด ถ้าน้องแนนจะแก้ความฝันตีตัวเลขน้องแนนจะยึดเอาตัวไหนหรือว่าตัวที่เห็นนี้ แล้วก็ตีเพิ่มไหม
หนูก็ ถ้าเป็นหนูหนูก็จะยึดเอาตัวที่เห็น
ครับ
ยึดเอาตัวที่เห็นแล้วก็ ก็จะใส่ทะเบียนรถด้วย
อ๋อทะเบียน
หนูจะเป็นอย่างนี้ใช่
ทะเบียนรถที่ว่ารถตัวเองขนโลงศพ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นโลงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับโลงเย็นที่ว่าเขาเอาแช่ศพ
ใช่
ครับ อ่าถ้าทะเบียนรถของน้องแนนก็ทะเบียนอะไรนะ
เก้าห้าห้าเจ็ดค่ะ
เก้าห้า ห้าเจ็ด
ใช่ค่ะ
สี่ตัว
ใช่
เก้าห้าถ้าตัดก็เป็นเก้าห้ากับห้าเจ็ด
ใช่
หรือว่าห้าห้าเจ็ดหรือว่าเก้าห้าห้า
ใช่ ใช่
หรือว่าเก้าเจ็ด
ใช่ค่ะ
ก็คือในสี่ตัวนี้ก็คือถ้าตัดก็กลับไปกลับมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ตีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตีแค่นี้เลย
ครับแล้วไอ้รถที่ว่าขนโลงมันจะเกี่ยวด้วยไหม ในรถอ่ะมันมีโลงศพอยู่ด้วย
ก็หนูคิดว่าน่าจะ มันมันก็น่าจะเหมือนแบบอะไรโดนจิตโดนใจเราอะเนาะแบบอย่างกับ
ครับ
อยู่อยู่อยู่ดีๆแบบเราอยากจุดธูปปักอะไรอย่างเงี้ยเราเงยหน้าขึ้นก็เหมือนกับแบบว่าเห็นรถตัวเองมาทุกโลงศพสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
มันก็เหมือนจะมีอะไรโดนจิตโดนใจอย่างหนึ่งว่าเออมันอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่ก็แล้วแต่คนตีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับถ้าเป็นพี่พี่ก็ตีเหมือนน้องแนนแหละก็คือยึดเอาทะเบียนรถแล้วก็ตัวเลขที่เราเห็นครับแล้วมีตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่
มีตัวหนึ่งที่ถ้าพี่ตีเนาะ
ใช่ค่ะ
โลงศพก็สี่เนาะ
ค่ะ
อ่ารถก็เป็นยานพาหนะก็ห้าหรือว่าสี่ห้าห้าสี่นี่อีกตัวหนึ่งถ้าพี่ตีนะ
อืมค่ะ
ครับเอาไหม
ค่ะก็ได้ก็ใส่ให้ท่านผู้ชมก็ได้ค่ะเรา
ครับก็คือเอาไว้อีกตัวหนึ่งเนาะกันไว้
ช่วยใช่ค่ะกันไว้
ครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือสลับรอบนี้น้องแนนฝันฝันว่าตัวเองไปทำบุญครับการไปทำบุญก็ถือว่าเป็นฝันดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วครับไปทำบุญที่วัดครับที่วัดแห่งหนึ่งวัดนี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าเป็นที่ไหน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ครับก็คือขึ้นไปศาลาแล้วก็
ค่ะ
ไปปกติเราไหว้พระเนาะเราก็ใช้ธูปสามดอกอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าน้องแนนก็เอาธูปสามดอกมาจุด ไหว้พระเนาะพระประธานครับพอไหว้ไปปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาธูปเหลืออยู่ดอกเดียวก็เลยอ่าแบมือดูเนาะ
ค่ะ ใช่
ครับเห็นตัวเลขก็คืออ่าแปดสี่กับเจ็ดแปดแปด
ซ้ายแปดสี่ขวาเจ็ดแปดแปด
ขวาเจ็ดแปดแปดแล้วก็ก็เลยตกใจเนาะแล้วก็ก็เลยกราบใหม่มีธูปอยู่ดอกเดียวก็เลย
ใช่ค่ะ
กะว่าจะเอาธูปไปปัก
ใช่
ก็มองไป
เงยหน้าขึ้นมาก็เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นรถตัวเอง
ก็เห็นรถตัวเองครับเห็นรถตัวเองขนโลงศพบรรทุกโลงศพเป็นโลงเย็นเนาะ
ใช่คนลงศพ ใช่ค่ะ
ครับน้องแนนก็เลยยึดเอาตัวเลขที่ทะเบียนรถยนต์ครับก็คือ เก้าห้า ห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับ เก้าห้าห้าเจ็ดครับแล้วก็ตีเพิ่มเติมให้ก็คือห้าสี่สี่ห้าอีกตัวหนึ่งครับลงก็สี่อ่ารถยนต์ก็
ค่ะ
ห้าเนาะ
ค่ะ
ครับตัวเลขก็มีอ่า แปด
แปดสี่
สี่เจ็ดแปดแปดแล้วก็เก้าห้าห้าสี่ เก้า เก้าห้าห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้ครับแนวทางความฝันของแนนน้องแนนครับงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกครับท่านผู้ชมครับก็ลองอพิจารณาดูเนาะน้องแนนเนาะ
ค่ะ
ว่าตัวเลขนี้จะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่าหรือว่า อ่า ตรงกับความฝันของอ่าท่านผู้ชมเนาะบางท่านก็ ลองพิจารณาดูครับเผื่อมีโชคมีลาภกับน้องแนนอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับน้องแนนมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับในงวดนี้ครับ
ก็ งวดนี้ก็ ขอให้ทุกคน ถูกและมีโชคมีลาภเหมือนเดิม
ครับ
เอ่อ
ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูก
ก็ ใช่ เพราะว่าการฝันหวยมันก็เป็นแนวทางเพียงแค่แนวทางเนาะ
ครับ
อาจจะมีพลาดบ้าง
ครับ
ผิดบ้างหรือว่าถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็ขออภัยด้วย แต่ว่าก็ขออยากให้ทุกคนแหละ
ครับ
ได้มีโชคมีลาภด้วยกัน
คือ คือตัวน้องแนนก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภเนาะ
ใช่
จากสิ่งที่เล่าให้ฟังก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความฝันเลขจะถูกหรือไม่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับ
ก็คือว่าขอให้ทุกคนแบบ
ก็
ติดตามช่อง
ครับ
อ่า แล้วก็ให้แบบรวยๆกันทุกคนในช่องนี้ตลอดไป
ครับครับ ครับโอเคครับ ขอบคุณครับน้องแนนครับสวัสดีครับ